วันนี้ Led floodlight นะคะ ห้าสิบ วัตต์ อันนี้เพิ่งซื้อมาร้อยกว่าบาทใน Lazada ก็เลยอยากจะเอามาโชว์กันเล็กน้อยเปรียบเทียบกับตัวหลอดไฟ Lamptan อันนี้ สามเก้าเก้า นะ คราวนี้เปรียบเทียบสเปคกันนิดนึง สเปคนะคะ ระหว่าง Lamptan นะ อืม Lamptan ประหยัดไฟกว่า เก้า วัตต์นะคะ ส่วนลูเมนนี่อยู่ที่ แปดร้อย ก็สว่างแบบโคมไฟทั่วไป แต่ถ้าเกิดปรับสีแล้วนะคะ แต่อันนี้ต้องปรับจากมือถือนะคะ อันนี้ปรับแล้วเนี่ย ก็สว่างสู้ตัวนี้ไม่ได้นะ ตัวนี้ สามเก้าเก้า แต่ว่าประหยัดไฟกว่านะ มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะ แล้วก็ปลอดภัย อันนี้ปลอดภัย อันนี้เขาว่าเจ้าของร้านเขาบอกผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมของประเทศไทย แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจเรื่อง detail นักหนา ก็จะเป็นลักษณะของไฟ LED ลักษณะนี้ ต่อในบ้านจะมีสองชนิดค่ะ มีต่อภายในบ้านก็จะมีปลั๊กมาให้อย่างนี้นะ สายค่อนข้างสั้น แค่นี้เอง ต่อได้แค่นี้ แต่ถ้ามันต่อนอกบ้านจะเป็นมีแต่สายไฟอะ เราต้องไปต่อเอง อันนั้นกลัว ไม่กล้าเอามาใช้นะ เขาก็จะมากับ โอเค ขาตั้งลักษณะขาตั้งนี้นะ สามารถปรับระดับได้ มี control ให้หนึ่งอันนะคะ รีโมท รีโมทคอนโทรล อะไรเงี้ย คราวนี้รีโมทคอนโทรลก็เปิด on off ได้ สีสะใจมาก แสงสว่างสุดๆนะคะ ไฟทำไฟกระพริบก็ได้นะ คือถ้าเป็นตัว Lamptan เนี่ย ได้ สิบหก ล้านสีเลย แต่ว่าอันเนี้ยก็จะมีเฉพาะที่รีโมทคอนโทรลกำหนดไว้ ถามว่า เอ่อ อะไรดีกว่าอันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ อันนี้กินไฟ ห้าสิบ วัตต์ ถ้าเกิดเป็นลักษณะของ Led floodlight อันนี้นะ ไฟ LED อันนี้ ห้าสิบ วัตต์ กินไฟกว่า แล้วก็ลูเมน เดี๋ยวขอดูลูเมนนิดนึง อันนี้ลูเมนแบบเวอร์มากนะคะ ลูเมนอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เลย สี่พันห้าร้อย นี่นะ ตอนลองเปิดดูโหสว่างแบบแสบตามาก แต่ว่าชอบ ชอบมาก ก็คือว่าจริงๆก็คือว่าอยากได้ไฟพวกแบบเอามาช่วยถ่ายรูปอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่อยากจะซื้อไฟแพงมากเกินไป เพราะว่าเนาะ ช่วงนี้กรอบอะไรเงี้ย <laughs> ก็ตอนแรกเล็งโบลิ่งนะคะ รุ่น พี หนึ่ง ไว้แบบว่าโอ้โหราคาแม่งเป็นพันเลยอะไรเงี้ย ไม่ไหวก็เลยแบบลองส่อง Lazada แล้วกับตัว Shopee ดูว่ามีแบบทางเลือกอื่นไหม ก็ดูไฟต่างๆ ก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยโอเคถูกดีชอบ คราวนี้เรามาลอง test กันนะ ว่าตัว Led floodlight นี่ดีไหมอะไรเงี้ย ลองเนี่ยลอง search ดูได้ Otoko แต่คราวนี้เขาก็เท่าที่อ่านรีวิวก็คือหนึ่งอาจจะแบบร้อนเร็วไปนิดนึงอะไรเงี้ย คราวนี้บางคนเขาใช้ต่อเนื่องแบบหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมง ส่วนตัวอย่างเราเองเราใช้แค่ชั่วโมงเดียวก็ไม่ค่อยแบบรู้สึกอะไรเท่าไหร่นะอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ระวังเรื่องความปลอดภัยกันนิดนึง ก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าไม่รับประกันว่าปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ไม่กล้าฟันธง อ่ะ โอเค เปิดให้ดู สว่างไหม สว่างมาก เห็นไหมคะ สว่าง อ่ะ เปลี่ยนสีได้จากรีโมท แดงเห็นไหม เหลือง ทำให้ไฟกระพริบก็ได้ นะกดแฟลชนี่ มีกระพริบได้หลายจังหวัดด้วย ถ้าสมูทก็กระพริบแบบเบานิดนึง จะค่อนข้างนุ่มๆหน่อย เฟดนิ่งๆละ ตัวอันนี้จะค่อนข้างออกไปทางขาวนิดนึงแฟลชจะ white light ก็ได้ อะไรเงี้ย แต่ว่า ตัวเนี้ย พูดคุยกับคนขายเบื้องต้นก็คือถ้าไม่มีรีโมทก็คือว่าจะไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยนะคะ คือเจ๊งก็เจ๊ง เพราะฉะนั้นก็ แล้วแต่จริงๆว่าชอบไหมอะไรเงี้ย อ่ะ โอเค ตัวนี้คือ ตัว Led floodlight ร้อยกว่าบาท หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ใน Lazada หรือว่าใน Shopee หรือเว็บอื่นๆ ก็ลองหาดู คราวนี้เราลองเทียบตัวนี้ดู เก้า วัตต์ อ่ะ อันนี้ คือถ้าดูจากสีผนังอะ สังเกตได้อย่างเห็นชัดเจนใช่ไหม อย่างค่าลูเมนมันต่างกันเยอะ อันนี้ลูเมนแปดร้อยใช่ไหม ลูเมนแปดร้อย อันนี้ สี่พันห้าร้อย เห็นเลยว่าสีไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ใช่ไหม เออ แต่ตัวเนี้ย โห สะใจมาก อ้าว มาไหม นี่ไง อ่ะ โอเค กลับมาละ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเปิดบ้างน้อย แต่ว่าสี โอ้โห ต่างกันเยอะนะคะ อันนี้ แต่ก็ถ้าพูดถึงเรื่องคุณภาพอันนี้เขารับประกันนานกว่า อันนี้รับประกันแค่เจ็ดวันนะคะ ตัวหลอดไฟตัว Lamptan ก็จะค่อนข้างได้มาตรฐานนะนะ แต่ตัวนี้เขาก็ผ่านมาตรฐานนะ ราคาถูกดี ก็ถ้าเกิดใครแบบว่าสนใจก็ลองซื้อมาเล่นๆก็ได้เนาะ อย่างที่บอกถูก ร้อยกว่าบาท โอเคค่ะ